ค่ะเอวยางยืดรอบตัวนะคะ ขาตรง กระเป๋าเฉียงนะคะยางรอบ ช่างมีลงไว้ หลายไซส์แล้วนะคะตั้งแต่ไซส์ S EP ที่832 L 24สะโพก34นะคะปลายขา14นิ้ว ไซส์หนึ่งจะต่างกันอยู่ประมาณ2นิ้วนะคะ เพื่อนๆก็วัดส่วนมากเอวยางยืดรอบตัวเนี่ยจะใช้สะโพกเป็นเกณฑ์นะคะ วัดรอบสะโพก ตรงกับไซส์ไหนก็ไปดูที่ EP ได้เลยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ไซส์ S นะคะ เอว24จนถึงประมาณเอว40นิ้วนะคะ ใหญ่สุดก็จะประมาณเอว41นิ้ว สะโพก52นิ้ว ความบาน ตามชอบได้เลยนะคะ เลือกดูตาม EP นี้ได้เลยค่ะ วันนี้จะทำ ที่ขาดไปนะคะคือประมาณเอว28สะโพก38ปลายขา20นิ้วรอบ ความยาวเสีย36ใต้ขอบ เป้า26ใต้ขอบ ก็จะเป็นไซส์นี้นะคะ จากริมกระดาษวัดเข้ามา5นิ้ว5นิ้ว5นิ้ว ได้แล้วตีมาเป็นเส้น กลางเป้า ตียาวมาเลยค่ะเป็นเส้น กลางเป้า จากริมบนลง2นิ้ว2นิ้ว ตีมาเป็นเส้นเอวค่ะ จากเส้นเอว หาเป้าสวยๆนะคะไม่ยาน เป้า26นิ้ว ใต้ขอบ จับแบ่งครึ่ง ได้13นิ้ว ทำเป้าสวยๆนะคะลบไป2นิ้วครึ่ง ได้10นิ้วครึ่ง ถ้าชอบเป้ายานก็ลบ2นิ้วได้นะคะอันนี้ทำเป้าแบบสวยๆก็ลบ2นิ้วครึ่ง จากเส้นเอววัดลงมาค่ะ10นิ้วครึ่ง10นิ้วครึ่ง ได้แล้วตีมาค่ะเป็นเส้นเป้า อันนี้เป้าสั้นนะคะเราวัดขึ้น2นิ้วครึ่ง 2นิ้วครึ่ง ตีมาค่ะเป็นเส้นสะโพก ดูในส่วนของสะโพก38นิ้วบวกหลวม2นิ้วนะคะ ถ้าใส่นอนก็บวก4บวก5ได้เลยนะคะแล้วเป้าก็ลบ2นิ้ว คือจะได้สบายนิดนึง อันนี้บวก2ก็ทั่วๆไปนะคะ40นิ้ว หาร4ได้10นิ้ว วัดมาเลยค่ะ10นิ้ว ตีตรงมาค่ะ ดูในส่วนของเป้ายื่นด้านหน้า เป็นไซส์กลางๆนะคะวัดออกมานิ้วครึ่ง จากมุมนิ้วครึ่ง จากมุมขึ้นมา1นิ้ว การหาเป้าใช้เป็นสูตรนะคะ ก็จะมีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ ได้แล้วโค้งเป้าหน้า3จุดนะคะ ความยาว ตามต้องการได้เลยค่ะ ตัวนี้ทำอยู่ที่36นิ้วจากเอวนะคะ ตีมาค่ะเป็นความยาว ถ้าวัดเอวเข่าไว้นะคะจากเอววัดลงมาได้เลยนะคะอยู่ประมาณกลางเข่า ก็จะประมาณ20 21 22นะคะขึ้นอยู่กับความสูง ถ้าไม่ได้วัดไว้เราจะใช้เส้นเป้ากับความยาว จับแบ่งครึ่ง ติ๊กไว้ค่ะ วัดขึ้น2นิ้ว ตีมาค่ะเป็นเส้นเข่า เส้นนี้ไม่ได้ใช้นะคะ ได้ในส่วนนี้หา เส้นกลางหน้าขา จะใช้เป้ายื่นด้านหน้ากับสะโพก สำหรับเป็นเกณฑ์ในการวางผ้านะคะเพื่อไม่ให้ผ้าบิด เส้นนี้สำคัญนะคะ ได้แล้วก็ติ๊กไว้ค่ะ จากมุม วัดมาค่ะ4นิ้วกับ2ขีด4นิ้วกับ1กระเบียด4นิ้วกับ1กระเบียด ได้แล้วตีมาค่ะ เป็นเส้นกลางหน้าขา สำหรับเวลาวางผ้านะคะใช้วัดผ้า เพื่อไม่ให้ผ้าบิดนะคะเส้นกลางหน้าขา ดูในส่วนของเอว ยางยืด ใช้สะโพกหาได้เลยนะคะเพราะว่าไม่มีซิป อย่างสะโพก38เอวก็ให้ได้38นะคะหน้าหลัง เพื่อที่จะได้ดึงสะโพกขึ้นนะคะ38หาร4 9นิ้วครึ่ง วัดเข้ามาครึ่งนิ้วตีมาที่เส้น สะโพก วัดลงขึ้นครึ่งนิ้วนะคะจะฟ้านเอว ได้แล้วก็วัดมาค่ะ9นิ้วครึ่ง โค้งมาที่เส้นสะโพก ชิ้นหน้าก็ตีมาได้เลยค่ะ ใช้เส้นนี้นะคะเอวหน้าเป้าด้านหน้า ปลายขา แบบตัวนี้ออกตรงๆนะคะทำอยู่ที่20นิ้ว จับแบ่งครึ่งค่ะได้10นิ้ว ทำชิ้นหน้าลบไปครึ่งนิ้วก็เหลือ9นิ้วครึ่ง9นิ้วครึ่งจับแบ่งครึ่ง4นิ้วกับ3กระเบียด4นิ้ว3กระเบียด4นิ้ว3กระเบียด ในส่วนนี้เขาจะเท่ากันนะคะ4นิ้ว3กระเบียดก็ขาดไป2ขีดนะคะเท่ากับ5นิ้ว ตีตรงๆมาค่ะ เป็นขาตรงนะคะจากเส้นสะโพก ตรงมาที่ปลายขาได้เลยค่ะ วัดในส่วนของเข่า5นิ้วกับ3ขีดนะคะ เท่ากันค่ะให้เขาเท่ากัน ตีมาค่ะขาในชิ้นหน้า โค้งมาได้เลยค่ะ ใช้ปลายๆนะคะตรงนี้ให้เขาเป็นเส้นตรง ไม่ให้เขาหัก ชิ้นหน้าเสร็จนะคะ ถ้าทำกระเป๋า ถ้าไม่ทำกระเป๋าจะวัดเป็นขอบในตัวขึ้นไปก็ได้นะคะขอบก็1นิ้วกับ1กระเบียด แล้วก็อีก1นิ้วกับ1กระเบียดเผื่อตัดผ้าอีกครึ่งนิ้วก็พับลงมาตรงนี้ก็จะเป็นขอบ ในตัวนะคะ ถ้าไม่มีกระเป๋า สำหรับมือใหม่นะคะจะเป็นกระเป๋าปะก็ได้ แต่ถ้าจะทำกระเป๋าเฉียงนะคะก็วัดมาค่ะ2นิ้วครึ่ง ลงประมาณ5นิ้วครึ่ง5นิ้วครึ่ง6นิ้วได้นะคะตรงนี้ ใช้ไม้โค้ง ในส่วนนี้ไม่กว้างนะคะเพราะว่าเดี๋ยวยางเขาก็จะหดเข้าไป ชิ้นหลัง ทำในชิ้นเดียวกันเลยนะคะ แล้วค่อยกิ้งออกไป ทำเสร็จแล้วค่อยกิ้งออกไปจะกิ้งชิ้นหลังหรือชิ้นหน้าก็ได้นะคะ เพื่อไปวางตัดผ้า แต่เนี้ยทำในชิ้นเดียวกันจะง่ายนะคะเพราะว่าเขามีเส้นหลักอยู่แล้วนะคะมีเส้นสะโพกเส้นเป้า เส้นกลางหน้าขานะคะมีเส้นหลักๆอยู่แล้วเราก็ ขีดออกมาได้เลยค่ะ จากเป้ายื่นด้านหน้าวัดออกมา2นิ้วครึ่ง วัดลงครึ่งนิ้ว ตีมาที่มุมค่ะด้านหลังเป็นยางยืดนะคะ ถ้าไม่ยางยืดเราจะวัดเข้าครึ่งนิ้วนะคะอันนี้ยางยืดเราต้องการเนื้อผ้าในการดึงยางนะคะก็แค่นี้เป็นเป้ายื่นด้านหลัง จากเส้นกลางเป้านะคะวัดเข้า นิ้วครึ่ง ถ้าเป็นเกล็ดตายนะคะเราจะวัดเข้า2นิ้ว จากจุดนี้นะคะ นิ้วครึ่ง ตีมาค่ะ เป็นเป้าด้านหลังสีแดงนะคะ จากเส้นเอววัดขึ้น1นิ้ว เอวนะคะ ใช้สะโพก38หาร4ได้9นิ้วครึ่ง วัดมาค่ะ9นิ้วครึ่ง รอบเอวชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเนี่ยจะเท่ากับสะโพกนะคะ38เพราะว่าเป็นยางยืดรอบตัวไม่มีซิปนะคะจะได้ดึงสะโพกขึ้นง่ายๆ หาสะโพกค่ะ สะโพก38บวกหลวม2นิ้ว40หาร40นิ้ว ใช้ไม้โค้งมาได้เลยค่ะ ตรงเข่าก็ใช้ห่างๆนะคะ ในส่วนเนี้ย ตรงนี้ก็แต่งให้เขากลมกลืนกัน ใช้เส้นเดียวกันมาได้เลยค่ะ ด้านข้าง ปลายขา ดูขาในวัดออกมา1นิ้ว ลองเช็คปลายขาดูนะคะ ว่าตัวนี้เราต้องการอยู่ที่ 20 นิ้ว ด้านหน้าได้ 9 นิ้วครึ่ง รวมกับด้านหลังนะคะ 20 นิ้วพอดี เข่า ออกมาประมาณ 1 นิ้วกับ 1 ขีด หรือว่า 1 นิ้วกับ 1 กระเบียดได้นะคะ ถ้า 1 นิ้วเนี่ยเส้นเขาจะหักเกิน คือไม่ให้เส้นเขาหักแล้วก็ตีมาได้เลยค่ะ ขาในชิ้นหลัง ได้แล้วก็โค้งขาในชิ้นหลัง ตรงเนี้ยไม่ให้เขาหักก็คือให้เขากลมกลืนกันได้เลย โค้งเป้าด้านหลัง ก็จะใช้ประมาณเส้นสะโพกกับเป้ายื่นด้านหน้าโค้งเป้าหลัง จากมุมขึ้นมา ตัวนี้3กระเบียดนะคะ คือจะไม่ค่อยเกิน1นิ้วนะคะ ประมาณนี้3กระเบียด ประมาณ1นิ้วไม่เกินนะคะ อันนี้เรียบร้อยดูในส่วนของเป้า26ใต้ขอบ10นิ้ว3กระเบียด26นิ้วก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เส้นนี้สามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะคะ ก็แต่งใหม่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบนอกตัวนะคะ เพราะว่ามีกระเป๋า ขอบก็ตัดตรงๆได้เลยนะคะ ความยาวก็38นิ้ว เวลาตัดยางนะคะ เอว28ลบยาง5นิ้วนะคะ อันนี้สำหรับงานขายถ้าชอบใส่สบายก็ลบยาง3นิ้วได้นะคะ ก็ได้23เผื่อเย็บอีกข้างละครึ่งนิ้วก็เป็น24นะคะ ตัดยาง24นิ้วพอดี สำหรับงานขายนะคะ ก็กิ้งออกไปค่ะ จะกิ้งชิ้นหน้าหรือจะกิ้งชิ้นหลังก็ได้นะคะ เพื่อไปวางผ้าง่ายๆนะคะ ก็ เรียบร้อยค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ